ครม.เห็นชอบกำหนดราคาอ้อยขั้นสุดท้าย ปี 2563/64 1,002.20 บาท อ้อยขั้นต้นปี 2564/65 1,070 บาท สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวด้วยนะครับ ทางคณะรัฐมนตรีนะครับหรือครม.เห็นชอบให้กำหนดราคาอ้อยขั้นสุดท้ายนะครับและผลตอบแทนการผลิตและได้จำหน่ายนะครับน้ำตาลทรายขั้นสุดท้ายในฤดูการผลิตปี 2563/64 พร้อมทั้งเห็นชอบนะครับในการกำหนดราคาอ้อยขั้นต้นและผลตอบแทนในการผลิตการจำหน่ายน้ำตาลนะครับขั้นต้นในฤดูการผลิตปี 2564/65 เป็นรายเขตทั้ง 9 เขตด้วยกันนะครับตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมได้เสนอมาดังนี้นะครับ การกำหนดราคาอ้อยขั้นสุดท้ายนะครับและผลตอบแทนในการผลิตการจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้ายในฤดูการผลิตนะครับปี 2563/64 มีอัตราเฉลี่ยทั่วประเทศดังนี้นะครับ 1 นะครับราคาอ้อยขั้นสุดท้ายในฤดูการผลิตปี 2563/64 นั้นนะครับเฉลี่ยทั่วประเทศนะครับในอัตราตันละ 1,002.20 บาท ในระดับความหวานนะครับที่ 10 CCS ในส่วนของราคาอ้อยขั้นต้นนะครับณวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ปี 2564 นะครับอยู่ที่ 920 บาทนั่นเองครับ 2 นะครับในส่วนของอัตราขึ้นลงของราคาอ้อยเฉลี่ยทั่วประเทศนะครับเท่ากับ 60.13 บาทต่อ 1 หน่วย CCS นะครับ 3 นะครับในส่วนของผลตอบแทนในเรื่องของการผลิตและการจำหน่ายน้ำตาลขั้นสุดท้ายในฤดูการผลิตปี 2563/64 เฉลี่ยทั่วประเทศนะครับเท่ากับ 429.51 บาทต่อตันอ้อยนั่นเองครับ ทั้งนี้นะครับในส่วนของราคาอ้อยขั้นสุดท้ายในฤดูการผลิตปี 2563/64 ที่เสนอในครั้งนี้นะครับอยู่ในระดับสูงกว่าราคาอ้อยขั้นต้น ในส่วนของกองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับจึงไม่ต้องจ่ายเงินค่าชดเชยในส่วนต่างนั่นเองครับ ในส่วนของรายได้สุทธินะครับที่ได้จากการจำหน่ายน้ำตาลทรายสูงกว่าราคาอ้อยขั้นสุดท้ายนั้น โรงงานน้ำตาลนะครับต้องนำส่งเงินส่วนต่างระหว่างรายได้สุทธินะครับและน้ำตาลอ้อยขั้นสุดท้ายให้กับกองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายในอัตราตันอ้อยละนะครับ8 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ 533.27 ล้านบาทนั่นเองนะครับ และในส่วนของการกำหนดราคาอ้อยขั้นต้นนะครับและผลตอบแทนการผลิตการจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นต้นในฤดูการผลิตปี 2564/65 โดยคำนวณจากราคาอ้อยนะครับเป็นราคาเดียวทั่วทั้งประเทศดังนี้นะครับ 1. นะครับในส่วนของราคาอ้อยขั้นต้นในฤดูการผลิตปี 2564/65 ในอัตราตันอ้อยละ 1,070 บาทนะครับในระดับความหวานที่ 10 CCS หรือเท่ากับร้อยละ 93.34 ของประมาณการราคาอ้อยเฉลี่ยทั่วทั้งประเทศนะครับจะอยู่ที่ 1,110 นะครับ.66 บาทต่อตันอ้อยนั่นเองครับ 2 นะครับในส่วนของอัตราขึ้นลงของราคาอ้อยเท่ากับ 64.20 บาทต่อ 1 หน่วย CCS นะครับ 3 นะครับผลตอบแทนในการผลิตและการจำหน่ายน้ำตาลขั้นต้นในฤดูการผลิตปี 2564/65 เท่ากับนะครับ 458 นะครับ.57 บาทต่อตันอ้อย ทั้งนี้นะครับในส่วนของประเด็นข้อพิพาทกรณีน้ำตาลภายใต้องค์การค้าโลกนะครับหรือ WTO ระหว่างประเทศไทยกับประเทศบราซิลนั้นนะครับ เรื่องนี้นะครับไม่มีขัดกับข้อตกลงทางการค้าระหว่างประเทศแต่อย่างใดนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ